ตอนนี้นะครับผู้ลงแข่งขันวิ่งกระสอบนะครับ ในนามตัวแทนของทีมกำนันมืด ระวังนะ ระวัง สองเหรอ เมื่อกี้เหมือนมีคนเอาอะไรมาสะดุดไว้อะ ไม่งั้นชนะแล้ว ศักดิ์สิทธิ์มากครับ ตอนนี้ฝนกระหน่ำลงมา ตกแรงมากเลย โอ้โหเนี่ยนะครับ คือ จะพูดว่าปาฏิหาริย์เหรอ ก็ไม่รู้ แต่ว่ามันเกิดขึ้นแล้วครับ ไป ไปกันต่อ ทำไมเราต้องวิ่งทางนี้ตลอดด้วยล่ะ มีทางอื่นไหม
คือ คือทางอื่นวิ่งไม่ได้
มีความหมายไหมหรือว่ามันเคยเกิดอะไรขึ้นไหม
เคยเคยเคยเกิดครับ
นะ
เคยเกิด
<laughs> มันเคยเกิดอะไรขึ้นไหม
เคยเกิดแล้วครับเกิดแล้วตอนนี้ก็เกิดแล้ว
นี่คือถือว่ามาถึงนะใช่ไหม
ครับ
ใช่ใช่ใช่
ถือว่ามาถึงงานชักพระบกแล้ว
เกิดแล้วใช่ไหม
มันเกิดขึ้นแล้ว พี่ครับ นี่มาด้วยกันหมดทำไมพี่ทำผมคนเดียว
มาด้วยกันเหรอมาด้วยกันนะครับโอ้เที่ยวคนละพวกกันคนนี้ มาด้วยกัน เที่ยวคนละพวกกันโอ้โทษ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  มาด้วยกันใช่ไหมครับ
น่ารัก นี่นะครับใครที่ได้เล่นโคลนนี่ถือว่ามาถึงงาน บุญนะครับเป็นงานบุญใหญ่เป็นงานชักพระบกซึ่งเขาจะไม่โกรธกันเลยนะเนี่ยเด็กๆก็จะเล่นโคลนกันสนุกเลยนะสุดยอดนะครับแล้วกำนันก็หายไปแล้ว
มาด้วยกันใช่ไหมครับ
นะ
มาด้วย
ผู้ใหญ่เอาเอาผู้ใหญ่ก่อนเลย
ยังไม่จบผู้ใหญ่ทำไมเขาถึงต้องใช้เส้นทางนี้ตลอดเลยอ่ะ
ใช่เพราะเส้นทางนี้ตลอดเพราะเคยเปลี่ยนเส้นทางแล้วก็มีเหตุฟ้าผ่า
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่ครับ
เคยลองเปลี่ยนเส้นทางแล้วแต่ว่าเกิดเหตุบังเอิญอะไรก็ไม่รู้แหละ
ใช่ใช่ใช่
ฟ้าผ่าลงมา
ใช่ครับ
ไม่ได้
ไม่ได้
ต้องมาทางนี้
ทางนี้ตลอดครับครับไม่มีที่ไหนอีกแล้วไม่มีไม่มีอีกแล้วไม่มีอีกแล้ว
ไม่มีแล้วล่ะ ดูทรงแล้ว
ไปสันพี่
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่านี่น่ารัก
ครับ
โอ้ยน่ารัก
น่ารักขอบคุณครับ
ครับผมครับ
ถือว่าลงโคลนแล้วถือว่าได้บุญ
ใช่ได้บุญครับได้บุญ
ขอบคุณมาก
บุญหนักสักใหญ่ครับ
สนุกมากเลย เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไป ทำการ ล้างแค้นผู้ใหญ่ครับ อ่ามันเหมือนการสงกรานต์เลยนะปะแป้งนะกำนันอยู่ไหน
กำนันน่าจะไปซื้อบัตรอยู่
เจอแล้ว อ๋อผู้ใหญ่ กำนันกำนันน่ารักมากเลย